ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาเหมือนเดิมนะครับพี่ 0947570556 แอดไลน์บนนี้ได้เลยนะจ๊ะมาดูกันองค์แรกครับพี่ไม่ให้เสียเวลาครับนี่ครับพี่พ่อท่านขายครับพระบูชาพ่อท่านขายสภาพหิ้งนี่ครับพี่ออกวัดสวนขันพี่นี่ครับ นี่ครับพี่สวยงามมากครับพี่นี่ครับพี่นี่ครับพี่ นี่สภาพหิ้งเลยพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับสวยงามมากครับพี่นี่ครับ นี่ครับวัดสวนขันนะพี่นะนี่ครับออกวัดสวนขันครับพี่สวยงามมากเลยพี่จ๋านี่ครับพี่ นี่ครับปี05นะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับพี่สวยพี่ สภาพหิ้งเลยพี่นี่ครับพี่ นี่ครับพี่สภาพหิ้งจ้ะพี่จ๋านี่ครับสุดยอดจ้ะพี่นี่ครับผิวเดิมพี่ผิวเดิมนะเนี่ย นี่ครับพี่ผิวเดิมครับสวยงามมากจ้ะพี่จ๋ากับพ่อท่านขายครับเอา1,500ครับพี่ 1,500 บาทครับปลายทางบวก50 บาทนะฮะแต่ค่าส่งค่าแพ็คออกฟรีครับพี่ ดูต่อครับ ดูต่อครับไม่ให้เสียค่า เวลาไปเรื่อยครับพี่นี่ครับ พระเชียงแสนสิงห์หนึ่งครับพี่นี่ครับลงรักน้ำเกี้ยงครับพี่เอา700 บาทครับ นี่ครับสวยงามมากจ้ะพี่จ๋า นี่ครับพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งครับพี่ นี่ครับเอา700 บาทจ้ะพี่นี่ครับ นี่ครับสวยงามมากพี่ลงรักน้ำเกี้ยงนะนี่ครับพี่นี่ครับ เอา700 บาทจ้ะพี่จ๋า3 นิ้วครับประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วได้ครับนี่ครับพี่ ดูกันต่อครับพี่ดูกันต่อครับพี่ นี่ครับอันนี้สุโขทัยพี่ นี่ครับพี่สุโขทัยครับ น่าใช้มากครับพี่นี่ครับอันนี้700 บาทครับองค์นี้ครับพี่700 บาทครับ นี่ครับพี่สุโขทัยครับพี่ นี่ครับสวยงามมากครับพี่ นี่ครับพี่สุดยอดจ้ะเอา700 บาทจ้ะพี่จ๋า700ครับ นี่ครับพี่700ครับปลายทางบวก50 บาทนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่เอา700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะจ๊ะโทรมาครับแอดไลน์มาครับพี่นี่ครับพี่นี่ของขุด พระเก่าพระโบราณของกุดของขุดครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่พระเก่าพระโบราณของขุดครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ยุคทวารนี่พี่นะสนิมหยกขึ้นหมดแล้วครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับพี่ หน้าตัก5 นิ้วครับพี่5 นิ้วหน้าตัก5 นิ้วครับพี่ แป๊บนึงนะวัดกัน5 นิ้วนี่5 นิ้วครับหน้าตัก5 นิ้วครับพี่หน้าตัก5 นิ้วครับเพิ่งได้มาใหม่เลยพี่เมื่อคืนเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอา1,300พอเอา1,300พอครับพี่เอา1,300ครับยุคทวารนะพี่นะนี่ครับพี่ยุคทวารนะพี่นะนี่ครับพี่เอา1,300จ้ายุคทวาครับพี่นี่ครับสนิมหยกนะพระกุพระกุพระขุดครับพี่สนิมหยกครับพี่นี่ครับเอา1,300ครับพี่ ลพบุรีลพบุรียุคทวารนะพี่นะครับพี่ นี่ครับ ตะกรุดพี่ตะกรุดครับเชือกถักครับพี่นี่ครับตะกรุดเชือกถักครับพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ ตะกรุดเชือกถักหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเอา600จ้ะพี่600อยากขาย600ครับพี่ดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอา600จ้ะพี่จ๋า เอา600จ้ะพี่ 0947570556 แอดไลน์มาที่น่าใช้มากน่าใช้มากจ้ะพี่จ๋า ดูต่อครับพี่ บลักขิกหลวงพ่อเหลือ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับเอา700 บาทจ้ะพี่ บลักขิกหลวงพ่อเหลือครับ แบ่งปันแล้วพี่เอา700จ้ะบลักขิกหลวงพ่อเหลือครับพี่เอา700ครับพี่ หลวงพ่อเหลือ หลวงพ่อเหลือครับพี่บลักขิกหลวงพ่อเหลือครับเอา700 บาท700 บาทจ้ะพี่จ๋าเอา700 บาทจ้ะพี่700นะจ๊ะ700นะจ๊ะพี่จ๋าดูต่อครับพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อทาบครับพี่ถุงเหนียวซับครับถุงเหนียวซับหลวงพ่อทาบครับ นี่ครับ แค่ถุงนี้ก็หายากเลยพี่นะครับข้างในก็มีลูกอมนะพี่นะแล้วก็มีเหรียญขวัญถุงครับนี่ผมได้มาหลายถุงนะพี่นะ ไอถุงเมื่อคืนเนี้ยเมื่อตอนเย็นEP ตอนเย็นขายไปแล้วนะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่แป๊บนะครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ลูกอม สีผึ้งเห็นไหมเนื้ออมสีผึ้งพี่เห็นไหมครับเนี่ยยังแห้งครับ สีผึ้งเกี้ยวสาว นี่ครับพี่หนึ่งชิ้นละถุงหนึ่งชิ้นเป็นสองชิ้นแล้วพี่แล้วก็มีเหรียญขวัญถุงอะครับพี่ เหรียญบาทเก่าอะครับแล้วก็ตอกนะครับตอกโคนหลวงพ่อทาบครับนี่ครับ หลวงพ่อทาบนะครับ นี่ครับพี่เหรียญขวัญถุงครับพี่นี่ครับ นี่ครับชุดนี้ผมเอา700 บาทนะพี่ในถุงนี้ครับทั้งหมดนะครับเอา700 บาทนะพี่นะ700ครับ เนี่ยพี่คุ้มสุดๆพี่สุดยอดครับพี่ นี่ครับเราไม่มาแยกนะไม่มาแยกแบ่งครับแบ่งผมขาย600 600 600ขายได้ครับแต่ยกชุดเลย เอา700จ้ะพี่จ๋า700ครับ700ครับพี่ นี่ครับพี่นี่ครับหลวงพ่อปานขี่ประกัด นี่พี่เรื่องเก่าเรื่องโบราณครับเนี่ยฮะหลวงพ่อปานพี่นี่ครับเอา600จ้ะพี่จ๋าพี่ดูครับพี่ดูเนื้อดินดินี่ครับ นี่หม้อเก่านะพี่นะนี่หม้อเก่านะเนื้อสักๆแบบนี้พี่นี่ครับ นี่ครับพี่ โอ้โหเนี่ยหาสักๆแบบนี้หม้อเก่าเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ ขี่ประกัดพี่เอา600ครับพี่เก่ายังกรอบอ่ะพี่เอา600จ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับ600 บาทนะพี่นะมาครับพี่นี่ครับยังมีอีกหนึ่งด้ามนะนี่ครับพี่ มีพ่อเดิมครับด้ามเป็นกระดูกกำช้างแกะ นี่ครับพี่พ่อเดิมครับพี่ นี่ครับปอกไม้ครับแหนบเงินนี่ครับมีจานครับพี่ นี่ครับพี่ เดี๋ยวจะดูใบมีดนะ <coughs> เดี๋ยวด้ามสุดท้ายแล้วนะพี่นะ เมื่อวานเย็นเนี้ยครับด้ามหนึ่งครับพี่ที่อยู่ภาคใต้ครับปิดไปแล้ว นี่ครับ นี่อันใหม่ครับมีอีกด้ามเดียวพี่ไปเหมาเข้ามาได้3ด้ามมาขายหมดแล้ว2ด้ามพี่คนเดียวซื้อไปครับเดี๋ยวด้ามสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะ นี่ครับ พี่ดูครับมีดตีๆเก่าๆนี่เลยพี่มีดหลวงพ่อเดิม นี่ครับพี่อันนี้ลายเห็นไหม นี่ครับพี่ ครับพี่ดูลายนี่ครับเห็นไหมนี่ลายนี้นี่ลายนี้ก็หลวงพ่อเดิมครับพี่นี่ครับสุดยอดจ้า <coughs> สุดยอดจ้ะพี่เอา900 บาทเป็นปกติขายเป็นพันนะเนี่ยฮะผมขายเอา900 บาทพอ900 บาทจ้า900ครับพี่อ่ะพี่ดูต่อนะวันนี้มีมีดมีหลายด้ามครับ ครับพี่ นี่ครับพี่อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกลวยครับพี่ด้ามไม้ฝักไม้ เก่าๆหลวงพ่อกลวยครับ พ่อกลวยครับพี่ พ่อกลวยครับหลวงพ่อชุดตินทโลครับพี่แห่งวัดบ้านแขพี่ดูครับ มีหลวงพ่อกลวยครับพี่นี่ครับ หลวงพ่อชุดตินทโลแห่งวัดบ้านแคครับพี่ นี่ครับ หลวงพ่อกลวยครับพี่ด้ามไม้ฝักไม้ครับเอา600 บาท เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600จ้ะ เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600จ้ะ600ครับพี่600ครับพี่ เดี๋ยวดูต่อนะครับพี่นะชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับพี่ อ้าวอันนี้มีดครับพี่อ่ะครับด้ามงานะด้ามงายาวๆแบบนี้เลยพี่นี่ด้ามงาครับ ด้ามงาครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ บอกไม้แหนบเงินครับพี่อันนี้1,500ครับมีดหลวงพ่อเดิมนะนี่ครับพี่ พี่ดูครับ ด้ามงาปอกไม้ครับเอา1,500พี่ดูครับ มีดหลวงพ่อเดิมครับ ด้ามงาปอกไม้ครับ1,500ครับพี่1,500 1,500 บาทนะจ๊ะ1,500 บาทนะคะ1,500นะครับพี่อย่าลืมนะครับงานประกวดพระ วันอาทิตย์นี้ครับพี่ที่โคราชนะครับพรุ่งนี้พี่นะครับผมก็จะไปส่งประกวดกับเขาด้วยนะครับเดินทางวันนี้แหละพี่ นะครับเดี๋ยว ตอนเย็นนะตอนเย็นวันอาทิตย์ได้ติดรางวัลอะไรบ้างครับแต่ผมจะมาไลฟ์แบ่งปันนะพี่นะผมก็เอามีดเอาเครื่องรางอะไรเงี้ยแหละครับไปส่งเยอะหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เนี่ย1,500ครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ1,500ครับพี่อันนี้ครับพี่ อันนี้เป็นมีดปาดหมากมาแล้วมีดปาดหมากครับ นะครับพี่ต่างคนต่างตามหานะครับโหต่างคนต่างอยากได้โทรมายิกยิกแล้วต้นมีอีกไหมต้นมีอีกไหมครับพี่โอ้โหกว่าจะหาได้ กว่าจะหาได้พี่นี่ครับนี่ครับพี่มีดปาดหมากนี่แหละพี่นี่อันนี้มีดปาดหมากนะ เขาก่อนที่ขายไปคือมีดปอกหมากมีดขวานหมากนะอันนี้มีดปาดหมากโอ้โหพ่อเขามีหลายมีด โอ้ผมก็ตามไม่ทันนี่ครับพี่ดูครับ พี่ดูครับเก่าๆแบบนี้แหละครับนี่เงินครับพี่เงินนี่ครับไม้นะจานแบบนี้ครับพี่นี่ครับ พี่ดูต่อนะ นี่ครับพี่ใบมีดครับโอ้โหนี่แหละพี่ลักษณะมีดนี่ครับมีดปาดหมากครับพี่นี่ครับ มีอยู่ด้ามเดียวนะพี่นี่ครับมีดปาดหมากครับ ครับพี่จ๋านี่ครับ นี่ครับพี่เอา1,200หาไม่ได้แล้วพี่ไม่มีแล้วมีด้ามเดียวนี่ครับเอา1,200 1,200จ้ะพี่1,200ครับ1,500 2,000ไม่ขายขาย1,200ครับ1,200จ้า ชอบโทรมาครับ ชอบ add ไลน์มาครับ ผมรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ ดูต่อครับพี่ นะครับ นี่ครับพี่ คชสิงห์สามขวัญครับพี่งาแกะของพ่อเดิมครับเอา900 บาท เป็นงาแกะนะจิ๋วแต่แจ๋วนี่ครับพี่นี่ครับนี้เขาขายกันเป็นหมื่นๆนะพี่นะผมขายเอา900 บาทพอครับพี่งาแกะจ้ะพอเดิมครับพี่คชสิงห์สามขวัญครับนี่ครับพี่ วัดปากน้ำรุ่นแรกครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่นแรกครับพี่ นี่ครับพี่ นี่คนละองค์กับอีพีเมื่อตอนเย็นนะผมเหมาบ้านมาได้ครับพี่เนี่ยเลี่ยมวัดนะนี่ครับพี่ นี่ครับ เหมาบ้านมาได้ครับได้มาหลายองค์อยู่นะพี่นะ2-3 องค์มั้งประมาณเนี้ยครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอา600จ้ะพี่จ๋า600ครับนี่เลี่ยมวัดเก่ายันห่วงพี่ดูดิเขาใส่พานไว้เนี่ยผมไปเอามาครับ นี่ครับ คนน่าใช้แล้วพี่เอา600จ้า600พี่จ๋า600จ้าอันนี้ครับพี่ นี่ครับพี่กุทุ่งเศรษฐีนี่ครับ นี่ครับพี่ โคตรสวยเลยพี่ผ่าซุ้มกอครับพิมพ์กลางมีกระหนกสวยงามมาก พี่ดูครับ มีหูมีตาชัดเจนครับพี่ แล้วเนื้อละเอียดดินกองเห็นไหมแล้วมาขามพี่ดูครับ นี่ครับพี่ สุดยอดจ้ะพี่จ๋า สุดยอดจ้ะพี่จ๋า สุดยอดนะจ๊ะพี่เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600จ้ะผมเอา600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋านะจ๊ะนี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่กูวัดท้ายตลาด โอ้โหเอ้ยพี่เจ้าทีพี่กูวัดเงินของเตย นี่ครับพี่ สุดยอดครับพี่เนื้อผงเก่าๆครับเป็นพระกุครับพี่นี่ครับ เงินของเตยครับพี่สวยงามมากจ้ะพี่ นี่ครับเอา600 บาทพอพี่600 บาทนะจ๊ะแบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าเอา600 บาทจ้ะพี่ เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับพี่600ครับนี่ครับพี่ เหรียญหลวงพ่อจงครับมึงได้มาครับพี่เดี๋ยวหลวงพ่อจงมันต่างนอกครับพี่ดูครับรูปถ่ายโอ้โหพี่สุดยอดเลยครับรูปถ่ายพ่อจงครับพี่ นี่ครับน่าใช้มากจ้ะพี่นี่ครับ สุดยอดครับพี่สุดยอดเลยจ้ะนี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่เพิ่งได้มาครับแล้วมีตะกรุดพี่นี่ครับนี่ครับพี่เอา600นะ600ครับพี่ราคาแบ่งปันเนี่ยคุ้มสุดๆเลยพี่ได้มาแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับสุดยอดจ้ะพี่จ๋าสุดยอดจ้ะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับเอา600 บาทพี่600เอา600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600จ้ะพี่จ๋านี่ครับพระปุตตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานถงเวียสักเชือกถักเชือกนี่ครับ โอ้โหสวยงามมากจ้ะพี่ พี่จ๋านี่ครับสุดยอดครับพี่เอา600จ้า600ครับพี่600เอา600ครับพี่600ครับ นี่ครับพี่ พระล่วงนั่งเนื้อชินเงินลพบุรีครับกูวัดเมืองคอม เนี่ยพี่ นี่ครับเนื้อชิ้นเงินนะพี่นะโคตรน่าใช้เลยพี่นี่ครับ เนื้อชิ้นเงินนะพี่นะพระล่วงนั่งครับ ลพบุรีครับพี่ โหน่าใช้มากพี่ดูครับ นี่ สุดยอดเลยคุณพี่ สุดยอดเลยจ้ะคุณพี่ นี่ครับ เนื้อชิ้นเงินน่าใช้มากหายากพี่ตั้งแต่ไล่พระมาเพิ่งจะได้องค์แรกเนี่ยฮะ นี่ครับพี่ พระล่วงนั่งครับเอา600 บาทพี่600 600จ้ะ ดูต่อเลยจ้ะพี่ นี่ครับเขี้ยวเสือพระเดิมครับ แกะพระปิดตา จัดเต็มสูบ นี่ครับพี่จัดเต็มสูบเหรอครับเอา600พอพี่600ผมได้มาใหม่ นี่ครับ นี่ครับเพิ่งได้มาพี่เอา600จ้ะเอา600 600 บาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้พระปิดตาหลวงปู่บุญพี่พิมพ์ปั้น นี่พิมพ์โบราณเลยนะพี่นะนี่ดินผสมว่านนะ นี่ครับพี่ นี่ครับจานในเบ้านี่ครับพี่ นี่ครับ เข้มขังพลังเยอะเลยพี่นี่แบบนี้ครับ จานเต็มสูบพี่จานเปียกด้วยจานในบ้านนี่ครับพี่จานเปียก นี่ครับพี่นี่ครับเอา600น่าใช้มากเลยพี่จ๋า600ครับพี่600 600จ้ะพี่จ๋า600ครับพี่ นี่ครับพี่ปี15ครับหลวงพ่อเงิน คอแอลปี15นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ สุดยอดจ้ะพี่จ๋านี่ครับ นี่ครับพี่ คุณพี่จ๋านี่ครับพี่ เนี่ยอัปปาก้าครับพี่เอา600พอ600จ๋า600ครับพี่600 บาทนะครับ นี่ครับพี่ โหนี่ทำเสือสนิมแดงพี่หายากนะนี่เห็นไหม นี่ครับพี่ทำเสือครับเมืองสุพรรณบุรีพี่สนิมแดง นี่ครับพี่พระกูทำเสือ นี่ เนื้อเชื้อสนิมแดงปกติพบเจอแต่ เนื้อดินใช่ไหมพี่เคยเห็นนั้น เนื้อชินก็มีขึ้นนะพี่แต่ขึ้นน้อยครับพี่ นี่ครับพี่ นี่สนิมแดงครับพี่ นี่ครับสวยงามมากเลยพี่นี่ครับสนิมแดงครับ นี่ครับพี่ สุดยอดครับทำเสือครับพี่ นี่ครับจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วครับนี่ครับสนิมแดงครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เสือหนึ่งตัวในจังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่เสืออีกหนึ่งตัวพระกุสุดยอดครับพี่สุดยอดครับเอา600พอ600ครับพี่ นี่ครับพี่วัดระฆังพี่ นี่หาโคตรยากเลยเนื้อแบบนี้พี่ซุ้มผ่าหวายใหญ่ๆอกตันนี่พี่องค์สง่าพระประธานนะพี่นะพิมพ์พระประธานเลยแบบนี้ครับนี่ครับพี่เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อเขียวก้านมะลิ นะพี่นะเนื้อเขียวก้านมะลิครับไม่พอครับเขาลงยังลงเขาเรียกว่าชาติแดงด้วยมีรอยชาติแดงร่อนนะพี่นี่ครับเนื้อเขียวก้านมะลินะพี่เนี่ยครับเห็นไหมจะมีรอยชาติแดงนะชาติแดงชาติแดงหรือรักแดงง่ายๆครับเนี่ยรักแดงเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับหรือรักน้ำเกี้ยงเรานี่แหละพี่นี่ครับมีรอยร่อนเห็นไหม มีรอยร่อนครับพี่เนื้อเขียวก้านมะลิ นี่แหละพี่นี่ครับพี่เนื้อเขียวก้านมะลิ สมเด็จวัดระฆังพี่เนื้อเขียวก้านมะลินี่ครับพี่ นี่ครับพี่ พิมพ์ใหญ่พระประธานพี่อย่างเงี้ยครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่พระประธานครับสวยงามมากครับพี่โคตรสวยเลยพี่นี่ครับเขียวก้านมะลิครับพี่นี่ครับเอา600เอาไม่แพงก็เอา600พอ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่เลี่ยมกระเช้าเก่าๆครับ เลี่ยมกระเช้าโบราณครับพี่นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่นี่ครับ เลี่ยมกระเช้าโบราณจ้ะพี่เอา600 บาท600จาก600เอา600 บาทนะพี่นะครับพี่ครับเต่าหลวงพ่อเงินครับพี่ เต่าหลวงพ่อเงินครับอันนี้ขาตื้นมีสะดือเห็นไหมนี่ขาตื้นนี่ยอดนิยมเลยเก่าๆเลยพี่เนี่ยโคตรเก่าเลยพี่นี่ครับโคตรเก่าเลยพี่นี่ครับ เอา600นะพี่600นะตัวที่หนึ่งนะพี่นะตัวที่หนึ่งพี่ดูนะครับพี่ชอบขาลึกขาตื้นโทรมาครับอันนี้ขาลึกนี่มีสะดือเนี่ยพ่อเงินวัดบางคลาน นี่ครับอันนี้ขาลึกนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เต่าครับ นี่ครับพี่ หางจะมีกระแจะเรากระแจะนี่ก็เรียกหางเต่านี่ครับพี่ หางเต่าสวยๆครับพี่เอา600 บาทจ้ะพี่600ครับ600ครับพี่600ครับพี่600จ้า ต่อครับ นี่ครับพี่ หลวงพ่อโสธรปี08นี่ครับพี่ กิ่งดังเพราะกิ่งดังโล่งเลยพี่ดังเพราะครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ ไปดูครับเอา600 บาท600เอา600 บาท600 บาทแต่พี่จ๋า600ครับเอา600 บาทนะพี่600ครับ นี่ครับพี่ หลวงพ่อโสธรพี่ โสธรครับพี่หลวงพ่อโสธรครับโอมากินปี2500อันนี้ปี08สองหน้าครับพี่นี่ครับมีวงเดือนนิยมนะนี่ครับพี่ วงนี่ครับวงเดือนหน้าเดียวจะมีวงแหวนนะครับ ตรงหน้าอกจะมีวงแหวน หน้าเดียวครับพี่ จะมีวงแหวนเห็นไหมพี่เล็กๆเนี่ยครับ นี่ครับตรงหน้าอกครับจะมีวงแหวนครับพี่ นี่ครับหน้าเดียวครับสวยงามมากครับพี่อันนี้ปี08องค์เมื่อกี้นี่ปี05โอ้มั่วครับผมอะอันนี้ปี08ครับอันนี้ปี2500นี่ครับ ปี2500ครับพี่มีปีบอกครับปี2500ครับองค์นี้ครับ เอา600 บาทนะองค์นี้08ครับ องค์นี้08นี่ครับพี่ มีวงเดือนครับมีวงแหวนเนี่ยมีวงแหวนตรงหน้าอกนะครับหน้าเดียวนิยมครับพี่นิยม นิยมครับพี่อยู่ครับเอา600เหมือนกันพี่600ครับ600 บาทนะพี่จ๋า600ครับพี่นี่ครับ พระนักปกครับพี่ หลวงปู่ใจวัดเสด็จครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่ยอดนิยมพิมพ์ใหญ่ครับเอา600จ้ะพี่600ครับ600ครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์นินจาครับ นะครับ ลงรักแปะทองครับ นี่ครับพี่พิมพ์นินจาครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับเอา700 บาทจ้า700 บาทจ้ะพี่จ๋า700ครับ เอา700 บาทจ้ะพี่จ๋า700ครับ700ครับพี่เสือคาบดาบอาจารย์เฮงไพวันครับ เอา700 บาทครับพี่นี่ฝังตะกรุดนะพี่นะนี่ตะกรุดนะ เอา700 บาทครับพี่700ครับเอา700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า700 บาทนะจ๊ะ700 บาทนะพี่นะครับพี่สร้อยยังมีอีกเส้นหนึ่งครับเอา900ครับปกติขาย1,000 กว่าบาทเส้นใหญ่ๆที่สวยแบบนี้พี่นี่ครับ นี่ครับเอา900พอเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยไหลผิดไปขายไป900ปกติขาย1,000 กว่าบาทนี่ครับพี่ลดไม่ได้ด้วยฮะไหลไปแล้วเหลืออีกเส้นเดียวครับเนี่ยเอา900ครับพี่หัวสวยงามมากพี่ดูครับสวยงามแบบนี้เลยครับพี่นี่ครับเอา900ครับ มาครับพี่เม็ดของท่อมนะพี่นะนี่ครับลูกปัดของท่อมครับปกติเขาขายกันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะพี่นี่ครับเงิน900เงิน1,000ยังซื้อไม่ได้นะปกติอะพี่เขานับขายเป็นเม็ดเลยฮะนี่ครับแต่เหมาไม่ได้แบบนี้ก็ขายแบบนี้ครับเนี่ยครับพี่ จะนับขายเป็นเม็ดจะเท่าไหร่นะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่เอา900พอเอา900ครับของคอได้เลยเอา900ครับพี่900ครับ ดูครับอีกสักองค์สององค์นะปู่ทวดหน้าแหงนครับพี่อาปาเช่ครับปี05นี่ครับ อาปาเช่ครับ ปี05ครับพี่ดูครับเอา600 600นี่ครับเอา600ครับเอา600ครับพี่อ่ะมาอีกองค์หนึ่งครับพี่อีกองค์หนึ่ง EP นี้นะ EP นี้อีกองค์หนึ่งครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ดูความเก่าครับ สี่ชายจีวรคว่ำพี่ดูครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับโคตรน่าใช้และโคตรเก่าเลยพี่ดูครับอ้วนๆนี่ฮะหล่อโบราณครับพี่อ้วนๆเนี่ยครับพี่ตูดเนี่ยครับเห็นไหมพี่นี่ครับ นี่ครับพี่หล่อโบราณครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600ครับ600 600 บาทครับ EP นี้กับผมต้องกราบสวัสดีนะครับ